สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับธุรกิจชุมชนสานสายใจทุกภาคนะครับ วันนี้ก็มาแบบแบบร้อนๆนะฮะอุณหภูมิในประเทศไทยตอนนี้โอ้โห ทุกจังหวัดนะครับทุกที่ค่อนข้างจะโอ้โห ดูนะฮะ น้ำโชค สงกรานต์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 นะครับวันนี้ดูดิ โอ้มองแทบไม่ไหว วันนี้มีวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสุราษฎร์นะรวมกันก็หลายหลายวิสาหกิจนะ หลายหลายวิสาหกิจ
ครับหลายวิสาหกิจครับของสุราษฎร์ธานีครับสิบกว่าวิสาหกิจนะครับ
สิบวิสาหกิจนะครับนำนำสินค้ามาเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน เราไปดูมีอะไรบ้างนะครับ คนสวยทั้งนั้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้องครับ <laughs> ที่ถือนี่คืออะไรครับ ใครตอบก่อนครับ
อันนี้ขนมบราวนี่ค่ะ
ขนมหวานบราวนี่
ก็ บราวนี่ค่ะ แล้วก็นี่เค้ก
นี่ผลิตยังไงครับ
ผลิตประดิษฐ์ส่งค่ะทำเองค่ะในในกลุ่มของ
ทำเองฮะ โอ้โหน่าน่าทานมากดูนี่
อร่อยมากค่ะ ส่งตามร้าน ส่งตามร้านช่วงเช้าเช้าพวกร้านกาแฟร้านน้ำค่ะ
ร้านกาแฟ
ร้านน้ำ
ช่วงเช้าๆนะครับตอนนี้ได้ไมค์ตัวนี้ผมอยู่ไมค์ตัวนี้เดี๋ยวคนตอบไปเอาใช้ไมค์ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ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 
กับสั้นๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ่าสองอย่างนี้นะฮะ
อ่า มี
ขออภัยครับจบแล้ว
ค่ะค่ะ
<laughs> ต่อไป ต่อไปครับ
ค่ะ ขนมดอกจอกค่ะ
ดอกจอก
ค่ะ
นะครับถือไมค์เลยครับ เอาแบบเร็วๆเลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยฉาบ
เอาเยอะมากครับอืม
กล้วยฉาบค่ะ
กล้วยตากทำไมมันม้วนม้วนหน้าทานกล้วยฉาบนะ
กล้วยฉาบกล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
ครับ โอเคครับผมของสุราษฎร์ธานีนะ
ขนมไข่ค่ะ และก็แป้งข้าวหมากค่ะ
ขนมไข่แล้วก็แป้งข้าวหมาก
ข้าวหมากค่ะ
ครับ
อร่อยหวานอร่อย
อร่อยหวานนะครับ
ได้ค่ะ
เปิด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 ชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะสินค้าทุกอย่างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าส่งไปที่ภาคอื่นด้วยนะจะผลิตผลิตทันไหม
ทันทันค่ะ
แน่ใจนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาสั่งมาผลิตไม่ทันไม่ได้นะครับ
ทัน
โอเคมาดูต่อไปขอบคุณมากครับคุณคุณน้อง เอาต่อไปเอาโอ้โหสวัสดีครับ ที่ไหนครับเนี่ยวิสาหกิจที่ไหน
เออสุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์นะ
มะขามเตี้ยครับ
มะขามเตี้ยนะครับ
อ่าเป็นโรงงานผลิตเองครับ เป็นขนมโรงงานครับ มีบ้าบิน
ผมผลิตเองเลยนะ
ขาหมู บัวหิมะโกไส้โกอ่อน
คือเราจะเห็นตามตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยอ่าของจำนะอ่าเขาอันนี้ก็ไปฝากขายตามร้านไหม
ใช่ครับใช่ ขายครับ ขายขายส่งทั่วภาคใต้ครับ
โอเคถ้างั้นที่ภาคอื่นสั่งเตรียมนะฮะ
ได้ครับได้
ได้นะเก็บได้นานไหม
ทันครับ เออประมาณครึ่งเดือน เราไม่ใส่สารกันบูดเพราะตัวนี้มันหวาน
โอเค
เพราะว่าเราใช้น้ำตาลเยอะ
โอเคครับ ครับ อันนี้ที่เดียวใช่ไหมครับสินค้านี้
ไม่ใช่ครับอันอันนี้ของของพี่เขาที่ มะขามเตี้ยเหมือนกัน
โอเคครับผมขออนุญาตขอบคุณมากครับเอาต่อมาปล่อยไปแล้วครับเพราะว่าเวลาเราชนข้างจะน้อยนึง เอ่อต่อไป
บำบัดพุทธาทอดตรงนู้น
กำลังจะดูว่าอันนี้นี่หอยนะครับ
ขาวเหมือนกุ้ง
อ่ารับไมค์ไปนะครับมีหอยอะไรบ้างครับ
นี่นี่นี่เจ้าของเครื่องแกง
เจ้าของเครื่องแกง
อ๋อเจ้าเจ้าของเครื่องแกงนะฮะอันนี้อันนี้ผมพูดได้ยินอยู่แล้วต้องถ้าพูดต้องเอาไม้ด้วยครับ อ่า ไหนก็ไหนครับคุณไหน อ่า เอาไม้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 ขอไม้ด้วยครับอ่า
อันนี้หอยแมลงภู่ค่ะ ของ ของปลายวาดค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อปลายวาดเหรอ
ปลายวาดปลายวาด
นี่เป็นเป็นหอย
หอยแมลงภู่
หอยหอยแมลงภู่โอ้โหรู้สึกว่าจะ ใหญ่กว่าทาง
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิมนะแล้วอันนี้คือ น้ำพริก
อันนี้เครื่องแกง
เครื่องเครื่องแกง
เครื่องแกงเผ็ดนี่แกงส้ม
เป็นเครื่องแกงของใต้เออลืมไปพี่น้องภาคภาคอื่นนะครับที่ต้องการเครื่องแกงใต้นะครับสุราษฎร์นี่เลยครับต้นกับต้นกำเนิดนะครับมีแกงส้ม มีแกงส้มแกงเผ็ด แกงส้มแกงเผ็ดนะครับ
แกงกะทิแกงกะทิ
เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาดูในเพจนะครับแต่ว่า
แกงส้มแกงเผ็ดแกงกะทิค่ะ
มากไม่ได้นะครับเอาต่อเลยครับต่อเลยครับเดี๋ยวเรามาดูในเพจต่อไปนะครับอันนี้เราเราดูใน YouTube ก่อน
เครื่องแกงเครื่องแกง
นี่ก็คือแกงนะฮะเครื่องมีเครื่องแกงเผ็ด
อันนี้เครื่อง
แกงส้มที่ไหนที่ไหน
อ่าคลองสระค่ะกาญจนดิษฐ์
กาญจนดิษฐ์ เอาโอเคต่อเลยครับขออนุญาตนิดนึงที่ไหนครับอันนี้แกงส้มอันนี้กะทิ
กะทิของกลุ่มของมะขามเตี้ยค่ะ
มะขามเตี้ย
ค่ะ
ครับผม
ทำเองนะคะเนี่ย
โอเคครับผมขออภัยนะถ้าข้ามอะไรบ้างนะครับเพราะเดี๋ยว เอ่อเวลามันจะน้อยนิดนึงครับ ครับ เดี๋ยวไลฟ์สดอีกอีกไลฟ์สดนะฮะอันนี้อะไรครับเนี่ย
ไตปลา
ไตปลาแห้ง
ปลาดอนสุราษฎร์ฮะไตปลาแห้งครับ
ไตปลาแห้งขาดตลาดนะฮะ
เนื้อปลาญี่ปุ่น
ขาดตลาดในภาคกลางนะครับขาดตลาดนะครับ
ผมอร่อยมากเลยมีเครื่องแกงผสมกันอย่างนัวๆไม่เผ็ดเกินไปไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่เนื้อปลาพอดีนะไม่ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่ม
แล้วถ้าเกิด
ปลาญี่ปุ่น
ถ้าเกิดสั่งเยอะ
ได้ครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ไม่ทันอยู่เหมือนกัน
ได้นะไตปลาแห้งบอกว่าสั่งเยอะๆได้นะฮะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ ต่อไปเลยครับต่อไปเลยครับ เอาบางปูจ๋าว่าไงครับเตรียมตัวครับจะหมดเวลาแล้ว สวัสดีครับอันนี้เป็น
ข้าวหลามน้ำรอบค่ะของของของอำเภอพุนพินค่ะแล้วก็ ขนมจากแล้วก็นี่ขนมห่อค่อมค่ะ
ครับอ๋อครับผมอันนี้ เก็บได้นานไหม
อ่าข้าวหลามนี่สองวันค่ะเพราะว่ามันเราไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลยค่ะ
สองวันเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องถ้าส่งก็ต้องส่งใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผักพื้นบ้านอันนี้ปลอดสาร อืมอันนี้ปลอดอันนี้ปลอดสารนะ
ค่ะปลอดสารพิษไฮโดรโปนิก
อ่ามีการผลิตอยู่ภาคกลางภาคเหนืออยู่นะ
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้นานไหมเนี่ยอยู่ได้นานไหมเนี่ยละพังเนี่ย
ถ้าอยู่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์อะค่ะ
หรือเป็นอาทิตย์
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมโอเคขอบคุณมากครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมสุดท้ายนะครับ กี่นาทีแล้ว อ๋ออีกหนึ่งนาที เอาบางปูจ๋าเวลาหนึ่งนาที
ครับอยู่นี่ครับ
นี่นี่คือมานี่ริว มานี่อันนี้คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทอด
นี่ยังไม่ได้ทอด
แต่มันสุกแล้ว
แต่ไม่
แต่มันสุกแล้วนะ
ค่ะมันสุกแล้วแต่ว่ากินได้เลยมันนึ่งแล้วค่ะ
แต่ว่ากินได้เลย
พอจะกินได้เลยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าแพ็กเกจอะ
ค่ะกินได้เลยแต่ว่าถ้าถ้าทอดมันจะอร่อยกว่าอร่อยกว่ากว่านี้
นึ่งสุกอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ค่ะ
ถ้าทอดมันจะหอม
ทอดมันจะหอมจะอร่อยกว่า
อ๋อครับนี่กำลังทอดอยู่นะฮะ
ค่ะ
เริ่มหอมแล้วครับ
อ่าฮะ ปูจ๋าบางมัดนะครับ
เริ่มหอม
วิธีการที่จะคนอื่นสั่งที่ที่อื่นสั่งนะครับก็จะต้องปัญหาจะเกิดจะต้องมีตู้เย็นนะครับ
ตู้ฟรีซ
ตู้ฟิตเลยนะฮะที่จะต้องเอาใส่ไปด้วยนะครับภาคอื่นนะครับสวยนะดูหน้าตาของจริงดูของจริงนี่ อันนี้อันนี้มีจะมีไข่เค็มด้วยครับ
ข้างหน้าไข่เค็ม
ของดีเมืองชัยยา ของดีเมืองชัยยาปูจ๋าหน้าไข่เค็ม
เห็นไหมครับอันนี้ถ้าคนดูไกลๆปูล้วนๆเลยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่นะครับในธุรกิจชุมชนนะครับ สานสายใจสนุกภาคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ